อ๋อ
ขึ้นฟ้านี่น่าจะขึ้นฟ้านี่ที่
อ๋อการวันน่าจะขึ้นจากฟ้านี่ใช่ไหม
ไม่แน่ใจหน่อยคุณจะได้
แต่ผมมาขึ้นตอนนี้เลย
ตรงนี้มันนั้นแน่ใจ
อืม ข้องให้บ่อยมากแถวนี้
ก็ไม่บ่อยนะ
ไม่มีอะไรนะนี่ผมอยู่เกือบปีแล้ว
โอ้
ไม่บ่อยนะ
ไม่มีประวัติเสียแบบ
อันนี้เด็กนั่นกันนอกนาในทุ่นตัวนึง
มีของนา
อ๋อมีนกใช่ไหมก่อนนะ
บางทีกันก่อนหน้านู้นก็นานเลยก็ตั้งดอกไม้นะแต่มันไม่นั้นนะ
เป็นตั้งต้นไม้นะ
แต่ซึ่งเหล็กไล่ปีไอ้หนองงูมาอยู่วงนี้เกิดขึ้นที่นึงนะเกิดจนก้าว
อืม
กันนานเร็วไล่ปีเร็วนะ
นี่ก็ถือว่าต้องตามกลางเลยนะครับตรงนี้
แต่ไม่อยู่กันได้
ลงต่างฟ้าเลย อืม
เลยนอนนี่ผมก็วัด
เจือ สามารถยิงจน
มันจะเดินทางการได้ ไหว
น่าจะการเกียงแล้วข้างบน
น่าจะ
ลองเกียงเนี่ย
เลือดในห้องน้ำเราเลย
โอ้มีเลือดกันเนี่ย
ไหนในห้องน้ำผ้าบาทห้องน้ำเต็ม
อ๋อ
พระครู
ตึงลูกก็อยู่กันนี่นะ
ฮะ ครูอยู่คนเดียวไอ้ลั่นนะ
แต่ว่ามันไม่ได้ปกประตู
ครบเลย
ล็อกคอครูไว้ยังไงโอนตังให้เรียบร้อย
มามันล็อก คือจังว่า
แจ้งความไม่ทำไร
อ๋อล็อกคอไอ้ครูอุ่นตัง
ไม่คือไม่ก็ตังไม่ได้ก็
หมาคอ
อ๋อ
ตังก็ตึงตังก็กูไม่มี
ตังก็ ไม่มีตังรถ
ตึงกูบอกกันนะโน้ตได้ไหมก็กูได้แต่เนียน
อืม
บอกชื่อบัญชีเรียบร้อย
เอ้า
สถานการณ์กรุงไทยเรียบร้อย
โอ้ตามด้วยไม่หายตามด้วยไม่ยะนะบัดนั้น กันมีชื่อมีบัญชี
จะ
อืม
แต่ชื่อไหมมันชื่อบัญชีผู้หญิงเลยมา
เป็นจีผู้หญิง
ตำรวจทำงานไม่ยากนะบัดนั้น
ไม่ยากไม่ยาก
มัน
แต่มันก็กลุ่มไอ้มงนะจังหวะกลุ่มไอ้มง
ครับ
รังเยอะจังหวะไอ้รังเยอะมันปีนก็ร่องน้ำมัน
ก็น่าว่าตีปลาดปอรังใหญ่อันนี้ผมว่านะ
ไม่หนังแต่เม็ด หนังแต่เม็ด
แต่แม่เลย
อ๋อใช่เม็ดนะ
แต่มง
มันไม่หลักไก่รู้ว่าจะก้าวขึ้นห้องน้ำนะ
มันเหมือนมันสั้นตอนนั้นมันสั้น
ไม่น่าจะไม่ค่อยงานได้อะไรนะว่า
เด็ก ผู้หญิงกูอยู่คนเดียวอยู่กันเอง
มันแอบเลยขึ้นห้องน้ำหรือว่าเป็นน้ำอย่างไรค่าไอ้ต่างหัวก้อนเนี่ยขึ้นไอ้ขึ้นรถ
แต่ว่าครูว่าลูกได้กันหรือว่า
ไม่แต่ว่าคนปวดอัพเลย
พลาดกับหน้าวะ
ห้องน้ำมันจะมีตุกตัว
ของผมไม่มีเลย
ปวดอัพมาเลย
มีมั้ง
นี่ไปเลยแหละแต่
อ๋อมันเป็นจงเหรอไว้
มันจะมามันปวดอัพมาเลย
ไอ้พวกไอ้มันเป็นเหล็กข้างบน
อืม
ทางข้าไม่จักเอากันซึ่งแต่ว่ามันประกันประตูตาหน้าห้องน้ำ เป็นแผ่นล้นมันเลย
โอ้
รัด
ปรับต่างคนเลยนะวะ
นั่นแหละ
ป่าได้
นะครับ
กันกา
ตีช่องเรืองมันว่าไป
แต่ต้อง
ตีช่องถึงนะ
ช่องเรืองกันนาจากยางกำลังบานบทเทศพอดีถึงนามาถึงบ้านที่มาช่องที่มา
ไม่ได้เข้าเลยคือ
รู้ว่าได้เป็นเขามา
คือนายมาที่มันเร็วลึกไหม
มาคือ
ไอ้อ้วนรุ้งใช่ไหม
ร่อง
เราตีร่องกลางคืน
ตีน้ำประมาณนั้นนายมาประมาณตีน้ำ
ผมก็เลยที่ได้คุยได้
โอ้ตีร่าง
ตีต้องว่าเลยตีต้องตีได้ไหม
ต้องเดินบ้างมานะ
ผมมาถึงนี่ตีต้องห้าเก้าบริ
เออจ้า
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก 2022 กับเดลินิวส์ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website dailynews.co.th